เหมือนฝันร้ายจะเริ่มกลับมาหลอนอีกครั้งค่ะ หลังอาร์เซนอลที่เคยนำโด่งในตารางพรีเมียร์ลีกกำลังถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่จี้แบบน่ากลัวสุดๆ และล่าสุดเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลก็ออกมาพูดตรงๆเลยว่า ตอนนี้ปืนใหญ่เริ่มเสียขวัญแล้วจริงๆ คาร์ราเกอร์มองว่าเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลขาดลอย สามต่อศูนย์ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงอาร์เซนอลโดยตรง เพราะ สาม แต้มในนัดนี้ทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาขยับไล่หลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าฟีฟ่าเดย์ฝั่งอาร์เซนอลเองก็เพิ่งทำแต้มหล่นอย่างน่าเสียดาย หลังโดนซันเดอร์แลนด์ตีเสมอ สองต่อ สอง ช่วงทดเวลาเจ็บ เกมนั้นแฟนปืนหลายคนถึงกับเข่าทรุดเลยค่ะ เพราะแทนที่จะนำขาด กลับกลายเป็นเปิดช่องให้แมนซิตี้มีโอกาสไล่จี้ขึ้นมาแบบนี้ คาร์ราเกอร์พูดชัดเลยว่า เขาเชื่อว่าอาร์เซนอลเริ่มเครียดแล้วแน่นอน เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ สอง จาก สาม ฤดูกาลหลังแมนซิตี้เคยทำแบบนี้มาแล้ว ไล่แซงอาร์เซนอลจนคว้าแชมป์ไปต่อหน้าต่อตา เจ้าตัวถึงขั้นพูดว่า ผมคิดว่าอาร์เซนอลคงนึกถึงตอนที่พวกเขาพลาดแชมป์เมื่อก่อน และ สอง สัปดาห์ต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานสำหรับพวกเขาแน่ ๆ แต่ถึงอย่างนั้นคาร์ราเกอร์ก็ยังมองว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้ แค่ต้องพิสูจน์ว่าพวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะไม่ล้มช่วงโค้งสุดท้ายหรือเปล่า จะว่าไปมันก็เหมือนภาพเดิมกำลังจะเกิดซ้ำอีกครั้งจริงไหมคะ อาร์เซนอลที่ออกตัวแรง แต่ต้องมาเจอแมนซิตี้เครื่องติดในช่วงท้ายซีซั่น แฟนปืนใหญ่คิดว่ายังไงกันบ้างคะ ปีนี้พวกเขาจะรักษาความนิ่งไว้จนถึงเส้นชัยได้ไหม หรือจะต้องน้ำตาซึมอีกปี เพราะเรือใบสีฟ้าเหมือนเดิม แฟนๆแมนซิตี้และอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ